ใหญ่กว่าหัวต้นน้ำอีกนะครับ มองเห็นต้นน้ำไหม น้ำของต้นน้ำอยู่ไหนเนี่ย ไหน โอ้โห
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ต กดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ช่องสามหมูซ่า Channel นะคะ วันนี้นะคะสามหมูซ่าได้ของเล่นยุค สมัยก่อนมาเล่น
เป่า
90
เหรอ โอ้มันคืออะไรคะ
ของเล่นยุคเหล็ก
เป็นของเล่นยุคสมัยตอนนู้นแม่
ของเล่นลูกเกด ของเล่นลูกเกดอะ
ต้องมีนะ ต้องเคยเล่นกันนะครับ
ของเล่นลูกเกดแบบค่าสูง
อย่าดึงอย่าดึง
คื
เฮ้ยนี่ดู
ออะไรอ่ะ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์
หนม
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะคะ
เฮ้ย
ลูกเกด
เหมือนขนมละแม่
เล่นเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น
คืออันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของพวกเขานะคะ
แม่เขามีด้วยนะ
เพราะว่าเขาไม่เคยเล่นเลยจริงๆ
มีด้วยแม่
เออจริงหนูไม่เคยเล่น
อ๋อร้านนี้นะคะเขาแถมไฟเย็นมาให้ด้วย แม่สั่งผ่าน Shopee
เอาแม่เขาให้บีบเอาทำไมมันเหนียวเหนียวเนี่ย
ไฟเย็น เหนียว
ดูดิ
ใช่แล้วลูกโป่งวิทยาศาสตร์ก็จะมีความเหนียวและอันเนี้ยเขาก็จะเป็นหลอด
เขาบีบใส่ในนี้
ถ้าเกิดว่าใช้เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้แบบเนี้ย
นี่คุณแม่
เราต้องทำการเจาะก่อนครับ เราต้องใช้ฝา ฝาของเขาอยู่ไหนเอ่ย
เอาเขาอยู่
นี่ฝาของเขาใช่ไหมตรงฝาของเขาจะมีความแหลมอยู่ตรงนี้เห็นไหมพี่โ
แม่ทำไมอันนี้
ตรงไหน
ต้ใช้อันเนี้ยเจาะเข้าไป
มัน
อ๋อ
อย่างนี้อ่ะ
หนูจะเข้าไปแล้ว
นี่แหละ
หนูจะเข้าไปไม่ได้อะ
โอ้ย
เกิดรู้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม เราก็ใช้หลอด
หลอด
แม่หนูจะ
ถืออย่างนี้ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วอุ้ยเหนียวมาก ต้องหุ้มปลายหลอดให้มิดอ่ะพี่โต้เป่า ปึ๊บ ไม่ออกครับ เดี๋ยวแม่เป่าให้ดู
เขาไม่ แม่ทำไม่เอาโต แม่ทำไม่เอาโตเนาะคุณแม่
เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้ไง
เอาไปวางไหน
เราก็บีบตรงขั้วเขาโอเคเดี๋ยวแม่จะเป่าลูกนี้นะ ค่อนข้างน่าจะใหญ่นะ
สนุก
โอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวดูนะคะทุกคน
โอ้
มีลมรั่วอยู่นิดนึง โอ้ใหญ่มากโหใหญ่มาก เฮ้ยทุกคนมันใหญ่มากเลย
ตื่นเต้นจังเลย
ทุกคน
พี่ต้นน้ำจะเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์แล้ว
ดูนะจะเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์แล้ว ได้อันนี้ของน้องหอม อันนี้ของน้องหอม เดี๋ยวแม่บีบให้ เป่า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 อย่างนี้ ปุ๊บถือก่อน จับอันนึง
FBI open up
จับมือนึง ปูด เป่าให้ออกให้ได้
ไม่ออกแน่เลย10 <laughs> ปีผ่านไปก็ไม่ออก
เป่าเป่าเป่าแรงๆเป่าให้ตอแตกไปเลย เรื่องของเป่า เป็นไงบ้าง โอ
อันนี้ไม่มีลมเลย้มีแต่น้ำลายแล้วล่ะ
เราต้องห้ามเอาให้ลมออกจากปากเอาปากหุบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยออกแล้วนี่ไง
เฮ้ย ได้เฉย
ต้องหุบปาก นี่ไง
แล้วหนาทำไม่ได้นะอิจฉา หอมอ่ะ
มาแม่สอนแม่สอน อึ๊บ อุ้ยใกล้แล้ว
มีแต่น้ำลาย
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ทำไม่ได้อะ
ทำอย่างเงี้ย นี่ใกล้หัวแล้วเนี่ย
ไม่มี น้ำมีรูที่ปากกับพี่เห็นอะ
อึ๊บอีกนิดนึง ว้าย น้ำลายไหล
มันก็กลายเป็นสีน้ำเงินเลยอะ
ดูน้องหอมเปล่า
กลายเป็นสีขาวแทน
อันนี้คือต้องทำใหม่แล้วนะคะ กาวใช้ไม่ได้แล้วต้องเอาใหม่ ทำเหมือนเดิมอ่ะพยายามหุบปาก
แล้วนี่ของใครอะคะแม่ โอ้
นี่ไง ทำแล้วเป่าออกอีกแล้วเห็นไหม
เอ้ย
นั่นไง
ของน้องหอมแตกแล้ว
นี่ นี่
เอาแม่
รั่วมันรั่วค่ะ
เอาไหมน้องหอมถุยน้ำลายอย่างเดียวไงก็ไม่รู้อะ
เอาไหมเอาไหม น้องหอมถุยน้ำลายไปเยอะจ้ะลูกเลยรั่วเลยลูก
มันลูกอมเลย
เสร็จแล้วค่ะ ด้าน ใหญ่กว่าหัวต้นน้ำอีกนะครับ มองเห็นต้นน้ำไหม มองเห็นต้นน้ำไหม
เกือบเท่ากันอะ
เฮ้ยเท่ากับ หัวคน3 คน
ตึง ตึง เรียบร้อยแล้วหนึ่งลูก ลูกที่สองนี้ใหญ่ นี่โอเคไหม
โอ้โอเคมากเลย
โอ้ใหญ่ไหม นี่นะคะ แทนที่แม่เป่านะคะทั้งหมด3ลูก ลูกพี่โต้เอ้ยไม่ใช่ลูกต้นน้ำนี่คือลูกที่1ที่แม่เป่าลูกที่2คือที่ใครเอ่ย
อันนี้เป็นลูก
อ๋อลูกที่2คือที่น้องหอม
3
หนูเป่าคนเดียว
ลูกที่ 3 อยู่กับพี่
ลูกที่3อยู่ที่กับพี่โต้
แต่ลูกที่สองแม่เป่าให้หนู
โอ้เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันไหมอยากเล่นไหม
พี่มันลอยกว่าเพราะมันมีลมมากกว่า
นี่เดี๋ยวเราจะให้
แต่มันเล่นลง
สามหมูซ่าเล่นเลย เล่นเลย ต้องระวังหน่อยนะคะเพราะว่าเขาจะบางหน่อยค่ะถ้าเขารั่วแล้วก็จะรั่วเลยใช่ตึง
มันไม่เหมือนลูกโป่งนะแม่
เมสนุกไหม สนุกไหมลูก วายวาย โอ้โห ติ้ว ว้าว สนุกไหมครับ โอ้ยน้องหอมแตกแล้ว
เอายังไม่แตกครับเนี่ยเลย
อ๋อน้องหอมนี่พอแตกแล้วลองรีบทำอย่างนี้เราจะได้มีเหลือ
ไม่แตกครับ
เราต้องอุดรูเขา นี่เราอุดรูนะคะ
หนูกดดูค่ะ
นี่อุดรูไว้โอเค เล่นต่อเล่นเลยค่ะ
มา
น้องหอมเล็กไปแล้วนะคะ
โอ้ย
มาริโอ
แม่มาริโอ แม่มาริโอ
ว้าย มาริโอ
เฮ้ยมันเหมือนถุงผ้าเลย
ไม่ใช่มันจะเป็นแบบว่าเหมือนพลาสติกเลยอ่ะ
มันคือพลาสติกค่ะแม่ พลาสติกเหมือนเดริโอเลย
ตึง ตึง ตึง
มันถุงอ่ะ
เหมือนถุงพลาสติกอ่ะ
แม่ เพราะมันคือถุงพลาสติกค่ะแม่
เดี๋ยวแม่จะให้พี่โตเป่าเองนะ โอเคไหม ได้ ว้าว แตกแล้วแฟบไปหมดแล้ว
โอ้แล้วเป่าไหม
ได้เดี๋ยวเป่าใหม่เดี๋ยวให้พวกหนูนะคะเป็นคนเป่ากันเองเลยทีเนี้ย
โอ้ยเป่าไม่เป็น
งั้นเก็บต้นน้ำเก็บไว้ก่อนไหมลูกเดี๋ยวแตกนะ
แม่ลูกเป่าไม่เป็น
หนูเป่าไม่เป็นงั้นหนูห้ามทำแตกนะ เดี๋ยวแม่จะให้พี่โตเป่ากับน้องหอมนะ พี่โตเป่าไหมครับอ่ะไปเป่าต่อเลย ต้นน้ำของต้นน้ำอยู่ไหนเนี่ย ไหน โอ้โห ข้างบนเลยอะ ต้นน้ำเล่นยังไงเนี่ย
น้ำโยนเล่นเด้อ
ฮะ ต้นน้ำโยนสูงขนาดไหนเลยเหรอครับ
น้ำโยนเหยื่อเลย
โยนไปแล้วก็ตึงไปข้างบนเลยเหรอ
คิดว่าโยนไปสูงแล้ว
เหรอ
ชนะใช่ไหม
อ๋อโยนสูงๆแล้วจะชนะใช่ไหม
แต่หนูเหยียบไม่ได้เลย
เดี๋ยวแม่ใช้วิธีให้ ลงมา นี่ไง ลงมาแล้ว
เอาจริงอ่ะ
โอ้ โอ้ออกมาแล้ว โอ้นี่ใหญ่แล้วนะเนี่ยหมดยังลูกถ้าเขาหมดตรงสีเหลืองๆตรงนั้นแสดงว่าหมดน้ำยาละ เฮ้ย
เหมือนชมพู่เลย
ชมพู่หรือมะม่วงแม่ว่าเหมือนมะม่วงเลยนะ
ตรงนี้ไง
นี่แม่ว่าตรงนี้คือข้างล่างมะม่วงเนี่ยลูกมะม่วงเนี่ยแบบเนี้ยใช่ไหมเหมือนมะม่วงออกใช่ไหมโอเควันนี้นะคะเราก็สนุกไหมคะ
โอ้ย
สนุกมากเลยได้เล่นของเล่นยุค 90 ใช่ไหม
สนุกที่สุดในโลกเลย
ที่สุดในโลกเลยเหรอคะ
ออกแล้วก็
แล้วเราลูกโป่งวิทยาศาสตร์มีกลิ่นยังไงเอ่ย
กินกาว
เป็นกลิ่นเหมือนกาวใช่ไหม
ใช่
แล้วเรากินได้ไหมคะเรากินเข้าไปได้ไหมคะ
ไม่ได้กินไม่ได้
กินไม่ได้นะ
อันตราย
เดี๋ยวพวกเรานะคะต้องขอตัวลาทุกคนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ คนสิ่งแรกแกคิดไม่ได้
กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดความสนุกของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย